ผมผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงผมว่า เอ่ออันนี้เป็นประโยชน์ของเราทุกๆคนที่ได้ฟัง วงจรของตลาดรถจักรยานยนต์เมืองไทยค่อนข้างชัดเลยนะครับเราเห็นภาพการเติบโตของ Honda กับตลาดเมืองไทยเนี่ยผมว่าเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ค่อนข้างชัดเลยครับผมเองก็ค่อนข้างเคลียร์ในวันนี้ด้วยว่าจริงๆแล้ว Honda เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือผมผมอาจจะตั้งข้อสังเกตตรงนี้ว่าใช้ ใช้จุดแข็งจริงๆของการวิจัยพัฒนาตัวสินค้าสินค้าเนี่ยตัว Product เนี่ยเป็นตัว lead lead เรื่อง Marketing เรื่องการตลาดเลยว่ามีของใหม่ๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆมีนวัตกรรมใหม่ๆอยู่ตลอดทำให้ก้าวกระโดดขึ้นไปเป็นผู้นำแล้วก็รักษาความเป็นผู้นำได้ตลอดจาก เปลี่ยนไปเป็นสี่จังหวะ เจ้าแรกของตลาดแล้วก็ จากนั้นก็ พอไปถึงจุดหนึ่งเปลี่ยนไปใช้เป็นหัวฉีดอีกนะครับใช่ไหมครับเราเราคุณธีรพัฒน์คิดว่าไอ้จุดเรื่อง Product เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยใช่ไหมครับที่เราเรานำตลาดอย่างต่อเนื่องมาตลอด
ใช่ครับ ความจริงเรื่องของตลาดนะครับ มันมีสองเรื่องนะครับคำว่า tactic กับ strategy นะครับ tactic เนี่ยก็คือกลยุทธ์ฝรั่งเขาพูดได้ดีครับว่ากลยุทธ์เนี่ยเอ่อเขาเปรียบเทียบนะครับเครื่องบินรบของในสงครามโลกเนี่ย ในเครื่องบินของซีโร่ของญี่ปุ่นซึ่งเบากว่า รบกับอเมริกัน รบกันตัวตัวเนี่ยเหมือนที่เราเห็นในหนังครับ เวลาจะยิงคู่เครื่องบินลำขับไล่เครื่องบินเนี่ยต้องไปอยู่ข้างหลังที่ว่าเครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ยเบาก็ไปไล่ยิงอเมริกัน ตอนหลังอเมริกันฐานทัพเอ่อกองทัพอากาศอเมริกันก็คิดว่าสู้ตัวตัวสู้ไม่ได้ ก็เปลี่ยนนะครับกลยุทธ์ใหม่ ก็หมายความว่าต้องเจอต้องสองต่อหนึ่งก็หมายความว่าเมื่อโดนยิงหาย ไล่ยิงครับ ก็จะยก อีกอันหนึ่งที่มันสูงขึ้นมานะครับในเมื่อเบาก็หมายว่าบอบบางนี่หนักกว่า เจอกระสุนเท่ากันตัวเบากว่าไป อันนี้คือกลยุทธ์ที่ฝรั่งเรียก tactic นะครับ ซึ่งใช้กับ แต่คำว่ายุทธศาสตร์เนี่ยฝรั่งเขาก็บอกมาว่ายุทธศาสตร์มันไม่ใช่ มันเป็นการดูว่ากำลังของคู่ต่อสู้มันเท่าไหร่ เราต้องเสริมกำลังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่าง การพยายามพัฒนากำลังการผลิต เครื่องบินให้มากกว่าญี่ปุ่นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็หาวิธีการทำลายฐานการผลิตต่างๆ อันนี้คือเรียก strategy นะครับ ฝรั่งเขาบอกว่า strategy ต้องมีสองส่วน กลยุทธ์ส่วนหนึ่งสามอย่าง มันต้อง เป็นเป็นสิ่งที่แข็งที่สุดนะครับที่ฝรั่งเขาว่า แล้วก็อีกสำคัญนะครับกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันต้องสอดคล้อง กับกระแส ของสังคมกระแสของผู้บริโภคนะครับอันนี้คือความจัดความในความหมายของผม
ครับ ครับก็คือการพัฒนาต่างๆเนี่ยก็ต้องดูผู้บริโภคเป็นหลักดูระบบเศรษฐกิจเป็นหลักด้วยนะครับนั่นคือบทสรุปครับ
อีกอันหนึ่งนอกจากเรื่องตัวสินค้าหรือตัว Product แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าที่คุณธีรพัฒน์พูดถึงว่า ดูจากภาพยนตร์โฆษณาด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
Honda จับกลุ่มเป้าหมายหรือ target ค่อนข้างชัดว่าจริงๆตลาดของ Honda เนี่ยคือคนรุ่นใหม่ คือวัยรุ่น ใช่ไหมฮะเราก็ทำตลาดชัดเจนกลยุทธ์การทำตลาดก็มุ่งไปที่กลุ่มนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็แต่ความจริงแล้วสินค้าของเราเองเนี่ยไม่ว่าเรามีสินค้าที่หลากหลายนะครับมากกว่าเหนือกว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็เราขายทุกรุ่นนะครับขายหลายรูปแบบครอบคลุมหลายรูปแบบตัวคลิก เนี่ยครับเดือนนี้ก็ครบหนึ่งล้านคันก็เป็นรถตู้สี่ที่ ทำตลาดยอดนิยมให้เรานะครับในขณะที่คู่แข่งเนี่ยตอนนี้สูงสุดก็ไม่เกินหกแสนคันนะครับ รวมทั้งฮีโน่ที่โฆษณาไปก็บอกว่าหกแสนคันซะด้วยซ้ำไป
จะยังยังรักษาระยะห่างอย่างนี้ได้ได้อยู่ พอสมควรนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับยิ่งพอดูดูตัวภาพยนตร์โฆษณาจะเริ่มเห็นทิศทางค่อนข้างชัดว่า
ครับ
ในขณะที่อีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาพยายามประกาศว่าเขาพยายามเน้นเรื่อง Music Marketing
เออผมว่าความตีความหมายของ Marketing ของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันอย่างผมเรียนให้ทราบครับคือเราคำว่า
ครับ
Marketing เราเนี่ยคือมองว่า เรื่องของสินค้าที่จะตอบสนองลูกค้าของเราอันนี้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่กว่านะครับแล้วก็อย่างที่เรียนบอกครับเราต้องสร้างความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้บริโภคเรานะครับที่ซื้อสินค้าเราไปอันนี้คือ
ครับ
Marketing ในความหมายของเรา
ครับ
ไอ้ตรงนี้เลยมาให้น้ำหนักกับตัว Sport Marketing มากกว่าเพราะว่า Sport Marketing จะตอบโจทย์เรื่องความเชื่อมั่นของลูกค้าต่อตัวสินค้าของเราได้มากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่า Honda เอ่อเนี่ยครับไปสนับสนุนกิจกรรมจักรยานแข่งขันจักรยานยนต์แข่งขันนะครับสนับสนุน เด็กไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวมอเตอร์สปอร์ตค่อนข้างจริงๆต่อเนื่องมาตลอดด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
คือสาเหตุที่เรามองครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับ เราถือว่าเราพัฒนาองค์กรนะครับให้แข่งขันในตลาดโลกได้นี่มันถึงเรื่องถึงความแข็งแกร่งของเรานะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับเราใช้ตัวนี้เป็นการชี้วัดรัฐภาพก็มาจากนักแข่งไทยนะครับในขณะที่คนอื่นเขาใช้ ดาราศิลปินต่างประเทศนะครับซึ่งเราคิดว่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่ Honda Way นะครับของเรา Honda Way เนี่ยเราต้องสั่งคนไทยเข้าไปสร้างตลาดในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเราเป็นฐานการในส่งออก ท่านส่งสินค้าที่บอกเมืองไทยแต่คนไทยเราไม่สามารถที่มีบทบาทในเวทีโลกได้เนี่ยใครจะมาเชื่อสินค้าไทยนะครับไม่ว่ามันจะไปตามได้หรือไม่นะครับแล้วสิ่งเราคิดก็คือตรงนั้นแล้วก็ผมต้องขอขอบคุณ เอ เอส นะครับท่านสมชายซึ่งท่านข้างท่านก็สนับสนุนเรามานะครับแต่ตรงนั้นเราถือว่าไม่ไม่มีเรื่องของ sport marketing โดยตรงนะครับแต่ถือว่าเราได้เปิดความฝันให้เด็กไทยคนหนึ่งสามารถไปโชว์ฝีมือในต่างประเทศความจริงแล้วค่าใช้จ่ายของฟิล์มนะครับมากนะครับประมาณ รวมทั้งเรากับ ทีมแข่งในต่างประเทศที่รวมกัน
ครับ
ใช้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านยูโรนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยล้านบาทครับซึ่งมาก
ร้อยล้าน
พอสมควรนะครับในการที่จะทำนะครับแต่เราคิดว่าอันนี้คือการสร้างฝันให้คนไทยเรานะครับแล้วก็ผมก็เราก็โชคดีครับสื่อมวลชนต่างๆตั้งแต่ไปต่างประเทศเนี่ยข่าวการแข่งขันมอเตอร์ไซค์หรือว่า เรื่องอื่นๆนะครับทำให้ได้รับการยอมรับจากสังคม มากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ข่าวการแข่งขันก็ มีคนเสนอข่าวนะครับถ้าสื่อมวลชนได้เสนอข่าวเยอะแล้วก็มีคนติดตามเยอะนะครับก็ผมถือว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่ฟิล์มทำให้กับพวกเรานะครับ
ซึ่งก็เลยกลายเป็นเกิด brand recall ครับพี่ตุ่มครับก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่าคู่แข่งโฆษณาไปยังไงก็ตามแต่คนไทยก็จะมี brand recall ในใจว่า Honda คิดถึงมอเตอร์ไซค์ก็คิดถึง Honda แม้ว่ายามาฮ่าจะใช้ศิลปินดังแค่ไหนผมก็เลยเข้าใจแล้วครับว่าที่พี่ธีรพัฒน์บอกว่า อ่าก็ในตอนในตอนต้นที่ผมถามว่ายามาฮ่ามานี่รู้สึกยังไงก็ไม่เป็นไรครับนิ่งๆเพราะอยู่กันคนละทางอย่างชัดเจนเลยครับนะครับ
ก็ผมว่าเราได้ภาพแล้วนะครับว่าเนี่ยครับ Honda เป็นผู้นำตลาด
ครับ
วิธีวางกลยุทธ์วิธีวาง strategy ของผู้นำตลาดเนี่ยควรจะวางยังไงเวลามองทั้งทั้งองค์รวมของทั้งอุตสาหกรรม จักรยานยนต์เนี่ยมองยังไงแล้วก็กำหนดกลยุทธ์กำหนดจังหวะก้าวเดินยังไงนะครับถึงสามารถ ทำตลาดได้ทุกรูปแบบ
ครับ
นะครับแล้วก็รักษาความเป็นผู้นำรักษาระยะห่างจากผู้ตามได้ได้เป็นอย่างดีนะครับช่วงนี้นะครับก็คงเป็นอย่างที่พี่กล้าบอกไว้นะครับว่า
ผมถาม
ใครมีคำถามดีๆที่อยากรู้อะไรจากคุณธีรพัฒน์เกี่ยวกับเรื่องของ Honda เอ่อยกมือถามได้ตอนนี้
มาแล้วครับเชิญเลยครับเน็ตน่าดู
จีนพัฒนาเทคโนโลยีด้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยใกล้เคียงกับ Honda แค่ไหน แล้วอนาคตเนี่ยคิดว่าตลาดที่ Honda ที่จะแข่งขันกับจีนเนี่ยจะแข่งขันในรูปแบบไหน เพราะว่าเท่าที่ทราบมาในเวียดนามเนี่ยตลาดรถยนต์มอเตอร์ไซค์ตีเข้าไปในเวียดนามค่อนข้างเยอะแล้วจากเมื่อก่อนนี่ Honda ก็ครอง market share ค่อนข้างสูง นะเพราะฉะนั้นอย่างประเทศไทยเนี่ยอาจจะเข้าไม่ได้เพราะว่ ภาษีการนำเข้าแล้วเราเป็นฐานผลิตด้วยนะฮะไม่ทราบว่าตลาดและเทคโนโลยีของจีนเนี่ยจะแข่งกับ Honda แล้ว Honda จะป้องกันยังไง
ครับโอ้โหคำถามนี้เจาะลึกรู้จริงเลยนะครับเนี่ย
ครับ สงสัยเป็น dealer Honda อยู่ฮะ
เออคืออย่างนี้ครับตลาดในประเทศจีนเนี่ยในญี่ปุ่น บริษัทผู้ผลิตในญี่ปุ่นนะครับเมื่อก่อนก็มี ตอนในช่วงก่อนปี หนึ่งเก้าห้าห้าสิบนะครับในขณะนั้นเนี่ยตลาดญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันครับมีผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์เกือบห้าสิบรายแต่หลังจากนั้นมาสิบปียี่สิบปีให้หลังปัจจุบันเหลือแค่สี่รายนะครับ ในเมืองจีนก็เหมือนครับมีเป็นร้อยแต่เราก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องต่อสู้กันเองนะครับก็เหลือเจือไม่กี่บริษัทไม่ควรเกินสิบสองบริษัทในอนาคตนะครับนี่ผมเชื่อว่าเออ สินค้าจีนมันมีทั้งแพงทั้งถูก สินค้าที่คุณภาพดีของจีนก็มีนะครับแต่ราคาก็ไม่ถูกนักนะครับก็ใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับเทคโนโลยีของจีนวันนี้อาจจะสู้เทคโนโลยีของญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เหมือนกับรถยนต์เมื่อสามสิบสี่สิบปีแล้วครับรถยนต์ญี่ปุ่นก็สู้รถยนต์ของยุโรปไม่ได้ แต่ว่าหลังๆมันก็ไม่แตกต่างกันผมก็เชื่อสินค้าจีนนะครับเอออีกไม่กี่ปีข้างหน้าสิบยี่สิบอาจจะสิบปีเพียงสิบปีสิบห้าปีก็แล้วแต่นะครับอาจจะพัฒนาเทคโนโลยีได้ใกล้เคียงสินค้า ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแต่ขณะนั้นก็อยู่ที่ว่าใครสามารถ ออกเทคโนโลยีหรือว่ารูปแบบนะครับที่ถูกใจประชาชนมากกว่ากันนะครับ ก็เป็นไปได้ครับปัจจุบันนี้ฐานการผลิตอยู่ที่ไทยจีนยังไม่มีฐานการผลิตที่เป็นตัวเป็นตนในไทยนะครับแต่วันหนึ่งก็อาจจะเป็นการ free trade ซึ่งไม่จำเป็นต้องสร้างฐานการผลิตก็ได้นะครับอันนั้นรูปแบบการแข่งขันก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเรียนถามต่อไปนี้จะเป็นเป็นสองสองหลักใหญ่ๆนะคือ เอ่อผมอยากจะให้คุณธีรพัฒน์เนี่ยนะได้อธิบายถึงเครื่องมือใหม่ๆที่ Honda จะใช้ในการดำเนินเนินอุตสาหกรรมธุรกิจธุรกิจอุตสาหกรรมสู่อนาคตเนี่ยนะฮะนี่เป็นข้อที่หนึ่งนะครับสองก็คือเท่าที่ผมทำงานอยู่ในในภาคพื้นนี้นะฮะ ก็เข้าใจว่าเรื่องมอเตอร์สปอร์ตนะผมเน้นตรงนี้มอเตอร์สปอร์ตฟิล์มเนี่ยนะฮะ น้องฟิล์มเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่ของตนแล้วแต่สิ่งสำคัญที่ประเทศไทยเราขาดอยู่คือ technician ครับเรามีช่างเยอะเรามี
อืม
monkey repair เยอะมากแต่ว่า technician เนี่ยผมคุยกับทุกฝ่ายแล้วเนี่ยแม้กระทั่ง ผู้จัดการแข่งขันเองก็มีปัญหาเรื่อง technician สองก็คือว่า
อืม
ระดับถ้าเราขาด technician ซะแล้วเนี่ยการที่จะก้าวต่อไปในอนาคตในระดับกลางและระดับสูงเพื่อการแข่งขันต่อจีนต่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะในระยะต่อไปผมค่อนข้างเป็นห่วงตรงนี้ผมฝากคุณธีรพัฒน์สักสองเรื่องนะครับเครื่องมือในอนาคตนะฮะแล้วก็ technician ครับ
เครื่องมือในการตลาดที่ผมคิดนะครับก็คง มันไม่พ้นกับ พวกของ เน็ตอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับตอนนี้เราเองเนี่ยมีจุดแข็งข้อหนึ่งว่าเราได้พัฒนา การสื่อสารระหว่างเรากับ dealer นะครับเราเริ่มตั้งแต่ปี ศูนย์หนึ่ง แล้วครับในการที่ใช้การสื่อสารระหว่าง พนักงานหน้าร้านกับ เรานะครับเรามีการส่งข้อมูลทุกวันเราสามารถรู้วันนี้พนักงานคนนั้นขายอะไรไปบ้าง
อืม
เรารู้ถึงข้อมูลว่ารถเขาซ่อมเป็นอะไรซึ่งเราพัฒนากันมาหลายปีนะครับแล้วก็เป็นจุดแข็งส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเราต้องการให้ กองหน้าของเราเนี่ยทำอะไรเพียงแต่ป้อนข้อมูลไปเข้าไปนะครับก็ จะได้ทำ ก็ถูกสิ่งที่เราได้ ขอร้องไปก็ได้การตอบสนองแล้วก็แม้แต่การโฆษณาในเว็บไซต์ต่างๆปัจจุบันนี้เป็น เป็นโลกแห่งไร้ขอบเขตนะครับซึ่งเป็น tool ที่สำคัญ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องช่างของ
Technician ครับ
เกี่ยวกับทางด้านของรัฐภาคนะครับเราสามารถส่งไปนะครับแข่งแต่เรื่องของทีมแข่งเนี่ย ต้องยอมรับครับว่ารถเหล่านี้มันไม่ใช่เทคโนโลยีที่เรามีในเมืองไทยนะครับมันเป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งทำไมการแข่งขันใน
อืม
World จี พี เนี่ยมันถึงแพงมากเพราะหลายเรื่องครับการควบคุมมันใช้อิเล็กทรอนิกส์
อืม
แม้แต่นักแข่งอยู่ในท้องสนาม เข้าขณะนี้เข้าเกียร์อะไรใช้รอบกี่รอบนะครับเออแล้วกำลัง จะทำอะไรนะครับเอียงขนาดไหน
อืม
เขาสามารถหมายความช่างเครื่องเนี่ยครับเขาสามารถดูจอมิเตอร์ได้
อืม
นะครับรถคันหนึ่งมีทีมช่างหกคน
ครับ
นะครับในการที่จะดู สิ่งต่างๆเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปให้นักแข่งแต่สัญญาณไม่ใช่วิทยุนะครับเป็นสัญญาณทางด้านอื่น นี่สิ่งเหล่านี้นักแข่งในต่างประเทศต้องเข้าโรงเรียนครับเข้าโรงเรียน ทีมแข่งนะครับซึ่งใช้เวลาการศึกษาตั้งแต่หกเดือนถึงหนึ่งปีหรือขึ้นไป
ครับ
เราไม่มีโอกาสครับมีโอกาสถึงทำได้ขนาดนั้นเลยต้องพึ่งทีมช่างของในต่างประเทศนะครับนี่มีสาเหตุว่าทำไมการแข่งขันในต่างประเทศถึงใช้เงินสูงกว่าเรื่องนี้ครับ
อืม
ผมต้องขอขอบคุณครับที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยมันเป็นการตลาดมั่วๆหรือว่าเป็นข้อดีนะครับนึกถึงคำที่ซุนหวูท่านพูดไว้นะครับว่า ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ที่ดีเนี่ย มันเหมือนน้ำซึ่ง เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะมันไร้รูปแบบแล้วมันก็มีพลังนะครับเหมือนกับ ท่อนไม้ก้อนหินที่ลงจากภูผานะครับภูเขาลงมาหน้าผาลงมา ก็เผื่อท่านคิดว่าการตลาดไม่ใช่มั่วๆนะครับอย่างน้อยเป็นสักสิ่งที่ซุนหวูได้พูดไว้ก็ขอตบมือให้กำลังใจสักนิดเลยครับ
โอ้โห ขอปรบมือให้กับคุณธีรพัฒน์ จิวะพงศ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับโอ้โห